เอาแล้วนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เกม Overwatch กันเช่นเคยนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นครับ เรามาแบบเรียกว่าไงครับ
เรา เรามาเสียตังค์
มา เรามาเสียตังค์ครับวันนี้เรามาเสียตังค์ใช่วันนี้เรามาเปิด
อ่า
LootBox กันจำนวน ห้าสิบ กล่องนะจ๊ะ
อีกห้าสิบกล่องนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคานี่อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับดู shop นะครับก็สามสิบเก้าดอลลาร์ครับก็คือถ้าซื้อกล่องก็ประมาณก็ซื้อเกม Overwatch ได้เกมหนึ่งซึ่งไอ้ที่นี้ไม่มีเกม
โอ้ ร้องไห้แป๊บ
<laughs> นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ
ไม่มีเกมไม่เล่นเลย
คุณมาร์คนะครับผม
อ่าครับผมสวัสดีครับ
นะวันนี้เราจะให้เขามาเป็นผู้ช่วยในการเปิดกล่องนะครับผมเชื่อว่ากล่องแรกเนี่ยผมเปิดนี่ของดีต้องมา Legendary มาแน่นอนสีทองมาเปิดกล่องแรกเลยครับปึ๊บมาแล้วครับที่อะไรอ่ะ ลูซิโอพ่อมึง เอา Victory Pose ด้วยนะ อะไรกล่องแรกมาก็แห้วแล้วดูกล่องสองนี่เราต้องแบบ
กล่องสองต้อง
เราต้องดูตรง O เว้ยเราจะ
มันต้องได้เว้ย
เราต้องแบบดูกดค่อยๆเลื่อนเมาส์เว้ยแล้วกด ตรงกลาง X มันจะได้ของดีเว้ย ปึ๊บเดี๋ยวดูของออกมานี่ Legendary พุ่งมา ปังเฮ้ยสีม่วงสีม่วง
ม่วงครับม่วงมาอะไรเงิน
skin เฮ้ยกล่องสามแน่นอนมาครบ
เฮ้ยผมว่ามันต้องนี้เว้ย
ตรงไหน
มันต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนจากมุมอะเลื่อนจากมุมตรงเนี้ย
มันจะมุมเหรอ
มุมจากมุมเนี้ยมาแล้วก็มาถึงมุมล่างเนี้ยเลื่อนเลื่อนค่อยๆมาเหมือน
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน
อ่าค่อยเลื่อนมาแล้วกดอะ เออ
ดูดูดู ปัง มาแล้วครับ มาแล้วของดี เฮ้ย
เฮ้ยทองเว้ย
ทอง เฮ้ยเย็ดเค
โอ้โหเฮีย
ไอสัตว์โคตรเท่เลยเฮีย เย็ด
แม่เห็นไหมผมบอกแล้วครับเทคนิคนี้ใช้ได้
เย็ดเคกล่องที่สามก็ได้แล้วสีทองด้วย
ตัวที่ต้องการเลยครับเนี่ย
ต้องการอยู่อยากได้เหมือนกันเพราะไม่มี skin อันนี้ไม่เอาไม่ไม่สวย
ไม่สวยครับ
สเปรย์ เจ๋ง มาเราเราต้องย้อนกลับเว้ย มามามา เดี๋ยวสลับกันคนละห้ากล่อง ปึ้ง ดูของมาเมื่อกี้ regen ละ regen อีกรอบ คงยากครับโอเคเดี๋ยวเราได้เงินมาครับ อืมห้าสิบ
ห้าสิบก็ก็โอเคนะ
ก็ยังดี อ๋อเหมยสีส้มโอเค เราต้องสลับฝั่งบ้างครับเมื่อกี้เราไปฝั่งนี้เราฝั่งนี้ปึ๊บ ลงมาปึ๊บกดปึ๊บ regen ครับ
ผมเห็นแล้วไม่สีทองอ้าวไม่สีทอง
โอ้โหอะไรเมอร์ซี่ครับอ๋อได้ซ้ำมาได้ตังค์ถ้าแล้วเราได้ซ้ำจะได้เป็นตังค์นะครับ
Get off my lawn.
มาเมอร์ซี่ครับอ่ะเราให้คุณมาร์คเปิดมั่งครับมา
ผมเชื่อว่ามันต้องอยู่ระหว่างเนี่ยตัวโอสองอันเนี้ย
อยู่ตรงตัวโอด้วย
เนี่ยตัวโอสองอันเนี้ยระหว่างเนี้ยเออ
กด อื้อ
ได้อะไร
ตืด ปังโอ้สีฟ้าสองอัน
เฮ้ย
ลิงเหลือง
ลิงเหลือง
อันนี้ไง เฮียนี่อะไรเนี่ย ซิกกันคิลเลอร์ไอ้เคโคตรเท่เลยไอคอนนี้ กดต่อกดต่อ
ใช้ดีกดใช้ดิ
เออแต่แต่อย่าลืมนะเออแต่อย่าบอกด้วยนะว่ากล่องในเกมนี้สามารถกด
ไม่ได้แล้ว
space bar เปิดได้นะครับ
ใช่ครับแต่โอ้ยสเก็ตเป็นบาร์ใครเขากดกันไม่มี
ครับ
เออตอนนี้ขี้เกียจไง
อ่ะดูดูดูกด
ต้อง ต้องอันนี้จากไล่ไล่มาจากมุมนี้เป็นมุมนู้นโดยที่ ไม่ลงขอบน้ำมาอย่างนี้แล้วกัน
อ่าลองดูลองดู
อ่ะ เอ้ยเอ้ย
ปึ๊บ
ได้อะไร
<laughs> รับจอนว่ะ
ดูดูหน้าดูหน้าดูหน้าผมด้วย
ท่าละ เฮ้ย
หน้าผมแบบ
skin ว่ะ skin ไม่ไม่สวย แต่ก็เอ้ยเอ้ยมี skin ดีกว่านี้อ่ะต่อต่อต่อ
เอ้ย
เอามามามาเราเราดูเราดูเราเราดู
กดได้เฮียอะไรบ้างวะเนี่ย
ไงโหได้ regen ไปแล้วเพื่อน regen หนึ่งอ่ะเราได้ regen แล้วเพื่อน
เราต้องมารอบๆนะครับรอบๆรอบๆรอบ
รอบด้วยอ่ะอ่ะอ่ะมีเคล็ดมีเคล็ด
รอบๆรอบๆรอบรอบรอบ วนสัก หนึ่งเราลงตัวตัวโอครับเออ
มันเป็นที่อะไรกับตัวโอจังวะสัส ปึ้ง
เสียใจโอ้ยเจ็บแม่
อ่ะเบอร์ต่อเบอร์ต่อเบอร์ต่อ
เฮ้ย
โหได้แต่ไม่อะไรยัง
กูกู
เป็นนักร้องเหรอไม่เยอะชิบหาย
กูไม่อะไรละกดแม่งเลยตัว B
ตัว บี ด้วย
ตัว B ต้องลองตัว B ด้วยนะ
ลองตัว บี ด้วยอ่ะ
ลองตัว B ลองตัว
ปึ๊บกดปั้งเข้าไปครับ
B
ออกมาเป็นอะไรฮะ เฮ้ยสีม่วงเงินไหม
ม่วงนะ
เอ้ย Roadhog เอ้ย
ไม่ใช่ว่ะก็
skin legendary มึงเปิดให้กูได้แล้วออก Roadhog
เอ้ย
ก็สวยอยู่ครับแต่ของผมแต่อันนี้ไม่มีแล้วผมสวยกว่า
ก็โอเค
อ่ะต่อต่อต่อน้ำมันคีสีเขียวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
กดยังไงดีวะ งั้นรอบนี้ ผมตามทิกเดียวที่ผมได้สีทองมาแล้วกันนะ
ครับ
ที่บอกว่าอ่ะ
อ่า
ไล่ไล่ไปไล่
จะดูไม่ได้สีทองไหมอ่ะ
ไล่ขอบไปไล่ขอบไป
ปึ๊บ
เออ
กดไม่โดน
อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมีกดไม่โดนด้วยโคตรเท่เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
เลื่อนครับปึ๊บ
เนี่ยอ่ะ
ปึ๊บ เรียบร้อยครับมา ปึ้งเฮ้ยสีม่วงอีกว่ะเย็ดแค่ ไอ้เหี้ย
ตัวเรา ตัว
ตัวเดิมด้วยนะ Victory Pose โอเคเอาหน่อย โอ้ <coughs> โห Roadhog ได้ skin สอง skin ต่อกันเลยอะ
เฮ้ยแต่ผมว่าพระพระพระท่านี้แม่งเท่นะ
ถ้าชนะถ้าชนะ กูเล่นมากเลยดีพ้าเนี่ยมา ต่อไปนี้เราจะใช้ spacebar ครับ spacebar นี้เราสามารถกดได้นะครับเนี่ยครับกดตรงนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเราจะดู
แต่ต้องเลือกมุม spacebar การกดเลยนะ
นี่เลือกมีเรื่องมุม spacebar ด้วยครับอ่าเท่ปะล่ะมีเรื่องมุม
อ่า
spacebar ด้วยมาเราจะเลือกครับผมนี่ผมชอบคนผมเป็นคนอยู่จุดสูงๆนะครับเราจะไล่ครับนี่กดตรงนี้ปึ้งครับ มาดูกล่องครับ เฮ้ยประมาณนี้ของดีครับโอ้โหฟ้าสามอัน ได้เงินมาอันนึงนะฮะอันนี้ท่า skin warp อันนี้ท่า Victory Pose มาเป็นท่านั่งนะครับ แล้วก็เป็น skin ของฟาร่า ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่มามามา
ไม่
spacebar ต่อครับ spacebar นี่ต้องมีการลูบแบบวนสามรอบครับหนึ่งครับสองครับสามครับ ตรงกลางครับ ปัง
เข้าสามครับ
อะไรวะ กดเลยกดแบบไม่คิดเลยกูกดแบบไม่คิดเลยของดีมันต้องมาปึ้งเฮ้ยสีม่วงมาว่ะจังหวะนี้เป็นเงิน
ม่วงมาโรถฮอกเอาเงิน
<laughs> เฮ้ยได้ skin ได้ธาตุ victory ซ้ำด้วยไอ้สัตว์
ก็ยังโอเค
เฮ้ย นี่เขาเรียกว่ากดแบบไม่คิดอะไรมากของดีต้องมาแบบไม่คิดเว้ย
โอเคครับ ของดีครับ ดูของดีนะครับ สีเงินสามครับ ฟ้าหนึ่ง
กูกดเลยกูกูแค้นแค้นมาก อะไรอ่ะ
อะไรโอ
อะไรวะพอกดอย่างงี้โหได้ซ้ำสองอันเลย มึงกดแล้วเพื่อนตามมึงกดแล้วอ่ะ
ผมครับ
อ่ากูช่วยถืออ่ะกู
ต้องต้องนี้ก่อน ค่อยลูบค่อยลูบค่อยลูบครับเหมือน
ต้องค่อยรูปด้วยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเหมือนโรคจิตดิ
ไม่ใช่เหมือนเราเลี้ยงหมาเงี้ยเออให้มันเชื่องให้มันเชื่องโอ้
เราเลี้ยงหมา มาเชื่องเชื่องให้เชื่องเชื่อง
แล้วก็กดแบบเบาๆนะครับอ่ะ
เบาๆด้วย
เบาๆ
ครับเรามาดูกันนะว่าเขาจะได้อะไร
เออหมาเราชอบ
อะไรอ่ะกดเบาเหรอจอบจอหน่อยนะครับโซเจอร์เจ็ดหกโอ้ได้ซ้ำด้วยเหี้ยโซเจอร์เจ็ดหกโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
เออ อันนี้ครับ ต้องใช้สามนิ้วในการกดครับ
ห้าร้อยละ สามนิ้วด้วย
สามนิ้วสามนิ้ว
สามนิ้ว
ต้องดูตรงกลางนะนิดหนึ่งอ่ะมาอย่างงี้อ่ะ
อ่ะกด spacebar ครับแบบกดเรียบร้อย
ได้ได้
ปัง
นี่อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
อ่ะต่อครับต่อ
อ่ะ เหมือนเดิมนะอ่ะ
อ่ะอ่ะ ปึ๊บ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 หมุนต้องวนด้วย
วนก่อน ต้องสแกนเหมือนสแกนแผ่นเออ
นะครับแผ่นด้วยปึ๊บเปิดมาครับ
เออ กดแม่งเลย ได้ได้
ปึ้งสีฟ้าอีกแล้วครับโหอะไรอ่ะ
อะไรวะไม่ได้ม่วงไม่ได้เหี้ยอะไรช่างมันกดแม่งเลย
กดเลย
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ไปอีกอ้าวไม่ไปอีกอ้าว
กดแล้วกดแล้วปึ๊บ
เฮ้ย
หัวร้อนหัวร้อนเฮ้ยม่วงมาหนึ่งเฮ้ยม่วงมาเว้ย
ม่วงมาม่วงมา แท่นเดิม
skin ซ้ำไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนเปิดได้ skin ซ้ำอ่ะกูไม่เคยเห็นหน้าตั้งแต่กูเกิดมา
ไอ้เหี้ยอีกกล่องนึงกล่องนึง
skin ม่วงซ้ำไอ้สัตว์โคตรเท่เลย
เช็ดเป็ด ต้องต้อง
เหี้ยกูช็อก
ช่างแม่งกดแม่งเลย
กูช็อก
มามา
ม่วงอีกแล้วครับ skin เดิม
ม่วงอีกแล้วม่วงเออ
อ๋อเป็นท่าท่าไอ้นี่ใช่ไหมท่า
เฮ้ยไม่ ถ้าตอน victory
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ท่าตอนในเกมไงแบบกดกดกดไอ้นั่น emo ท่า emo อ๋อ
อ๋อ
Heartbreaker อ๋อน่ารักดี โอเคมา
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งหมานะฮะ
มีตังหกร้อยแล้วครับ regen ออกมาอันเดียวเองนะสีทอง
อืม
<coughs> มาตามผมกดมั่งเราต้องแบบ เฮ้ยจริงๆจริงๆคนเรามันจะได้มันก็ได้เว้ยกดไปเลยของมามันต้องมา
เออกดไปเลย
จริงเปิดมาปั้งนี่
อยู่ที่ดวง <laughs> เห็นไหมครับ
ซ้ำด้วยนะ กดต่อเลยคนจริงอ่ะ ปึ๊บนี่ของมาปึ๊บนี่ฟึ่งออกมาสีม่วงครับสีม่วงมาเป็นเงิน
ก็รอดูไอ้ม่วงม่วงมา เงอะ
<laughs>
ก็ยังดีนะฮะเป็นเงิน้
โอ ย เราต้องแบบกดแบบนี่ครับเราต้องกดไปที่ shop หนึ่งครั้งเว้ยแล้วเราก็เป็นการแบบหลอกเฮ้ยกูซื้อกล่องใหม่นะแต่ยังไม่ซื้อหรอกกูกดปั้ง
กดให้ดูเฉย
ปึ๊บมาปุ๊บนี่ของมาแน่นอนสีทองแม่งกูมาปั้งออกมาเป็นสีทองสีทองเว้ย
เอ้ยสีทองเอ้ยเฮีย
โอ้โหให้พ่อมึงเล่นเถอะกูเล่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกู
โอ้โห เจ็ดแม่โคตรเฟี้ยวตัวนี้
เอามาทำไมเนี่ยกูไม่เล่นแต่ก็สวยดีนะแต่ไม่เล่นน่ะแต่คือเราไม่เล่นไงฟาร่าสีเขียว
เฟี้ยวมาก เดี๋ยวก็ต้องให้เล่นเว้ย
กูไม่เล่นไอสัตว์
หญิงถึกหญิงถึก
เอ้ยแม่งเอ้ยโหเมื่อกี้ไงฮะสีทองสองอันแล้วอ่ะนี่มึงยังไม่ได้สีทองเลยนะเพื่อนรู้ตัวไหม
ดวงผม ช่วงนี้ดวงไม่ดีนะฮะ
ดูดูดูเราต้องแบบเมื่อกี้เว้ยตอนนี้เราอยากนี่เราต้องมีการเลือกเลือกกันนี่เว้ยว่าเราอยากได้ตัวอะไรเว้ย นี่เราเอ้ยไม่ใช่อันนี้หนัวนี่นี่เราต้องเลือก skin เว้ยเออต้องเลือก player icon เว้ยเราเอา เราอยากได้ตัวแม็กคีแม็กคีนี่เรา equip ไปนี่มันแม็กคีแม็กเมื่อกี้แม็กคีนี่เฮีย <laughs> มา เปิดมาเนี่ยขอแม็กคีมาครับ ไม่ใช่ละ
เอา
เมอร์ซี่กับโซเจอร์ครับโซเจอร์ได้ซ้ำด้วยครับ เออโซเจอร์มันไม่มาเลยนะเนี่ย
อืมใช่ โรเจอร์เขา
<coughs> อีกอันนึงปั้งออกมาสีฟ้าสองอันครับ เหมยสีเหลืองเชี่ยเหมยสีเหลือง
เฮ้ย
<coughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคมา
ได้อยู่
ตาคุณมาร์คครับตาคุณมาร์คเปิดละ
ผมแบบกดแบบไม่คิดอะไรแล้วกดแม่งเลยอ่ะไม่คิดมากมันต้องมันต้องได้เว้ยมันต้องได้
ปั้งสีม่วงอีกแล้ว
ปั้งม่วงม่วงก็ยังดีที่ม่วง
ฮันโซท่าแล้วท่าแล้วเอานี้ Victory Pose Victory Pose หรือเปล่าน่าจะเป็นท่า
ฮานโซสีดำ ถ้า
Victory Pose
มันก็รีโพส
อ๋อท่าตอน
อีโมดิ
ปัดหัวนมปัดหัวนม <laughs> ยี่ถ้าปัดหัวนมดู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 
<laughs> ด้วยด้วยไปเนาะ โอ้โห
อิชปัดหัวนม
เจ็ดเป็ด
ไอ้เหี้ยถ้าปัดหัวนมไปตัดก็เท่เลยผมได้ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ท่ามึง ท่ามึงเท่มากอ่ะต้องต้องโองกลางนะ
กลางด้วย
ตรงกลางเลยต้องได้มันต้องมันต้องมามามาเฮียอะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้
โห
เฮียอะไรเนี่ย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 โอ้
สเปรย์สเปรย์สเปรย์หมดเลย บ้านมึงขายสเปรย์สเปรย์เยอะจังวะ
ไอ้เฮีย
เปิดปึ๊บปั้งออกมาครับ
ปังปังปัง ปัง นี่
เฮ้ยสีม่วงอีกแล้ว
มุมนี้เท้าคางเลยตัง
<laughs> มีพันหนึ่งแล้วครับมีพันหนึ่งแล้ว
ดูหน้าหน้าหน้าแบบว่า
มีพันหนึ่งแล้วเฮ้ย Victory Pose
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปปรับ
เออ
โอเคมา
เสียง
เสียงเสียงซ้ำด้วยนะโอ้โหเท่คนจริงจริง
เออ เรากดเราไม่คิดอะไรมากแล้ว
ปึ๊บ
ดวงเรา หน้าหน้าผมตอนนี้บอกว่า ไอ้เฮียอะไรอ่ะไม่เคยได้เฮียอะไรดีเลยอ่ะ
เยี่ยผมผม regen สองครั้งนะผม
โอ้ย
regen สองครั้งนะอ่า
อ่ะ
ดวงดวงคนไงดวงคนอยู่ที่ดวงคน
กดแม่งเลย
เปิ้งมา นุบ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  <laughs> อะไรอะดีว่าซ้ำด้วยโอ้โหสุดเซ็งดูดูดูคนจริงเขากดกันนี่ดูนะ ดูนะนี่เป็นการแบบนี่มีย้อนไปย้อนมาปั๊บปั๊บปั๊บอ่ามีการย้อนกลับ
ไปย้อนกลับ
เรามีแบบหมุนหมุนนะเป็นการหมุนครับปั๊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 บนี่กดมาเอาเชือดเลยจอโอเคกดครับ ปึ๊บออกมาเป็น
ต้องได้เว้ยสีม่วง
สีม่วงไงเปิดมาอย่างแรกก็สีม่วงท่าครับได้เป็นท่าอะไร
ปังเอา ทามึงล็อกมาก
เยสท่าอีโม ได้อยู่แต่ถ้า skin ซ้ำนะครับ อ่ะโอเคไง ฮะ ของดีไม่ต้องท่าเยอะ
ของดีไม่ต้องท่าเยอะนะ
เยอะเคนี่มาทานโซสายเหลือง
แต่เขียวดิ
เออสายเขียวเขียวเขียวขี้ม้าด้วยนะ
เขียวขี้ม้านะ
เปิดต่อเปิดต่อ มา ปึ้งอะไรเนี่ย โอเคได้เงิน มีเงินพันสองละ
ตากระพริบปิ๊งปิ๊งเลยเฮียอะไรเนี่ย
ตาแบบ เชื่อเหรอ อะไรอ่ะเลฟเฟอร์ครับถ้าชนะปะ
ไม่ใช่ skin
อ๋อ skin ที่เหมือน skin มันต่างจาก skin แรกยังไงวะสีม่วงปะ
มันออกม่วงๆหน่อยๆนะ
โอ้โหแม่ง
อืม
โคตรไม่ใช่ ดูกล่องนี้มา ปัง ดีว่าอีกแล้ว <laughs> ดีว่าเยอะมากเลยว่ะ
เออว่ะ
อ่ะมึงเปิดแล้วเพื่อน
ไม่ใช่เมาแล้วขี้เกียจคลิกแม่งเลย
อ่ะ spacebar ครับ
คลิกแม่งเลยเบสบาร์
เปิดมาแล้วครับ
มันต้อง
<laughs>
กลับก่อนกลับก่อน
กูขำไปแบบ
กด กดกลับก่อน
ไปกดกลับก่อนนะมีการกลับอ่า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 มึงทำได้เท่าที่ดวงที่มึงทำได้เลยอ่าอ่ามึงทำมา
กดกลับก่อน มึงเปลี่ยนยังไงกูลืม
นี่นี่ไป player icon อ่า player icon อ่า
อ๋อเพย์ ไอคอน อยากได้นี่เว้ย ตัวไหนดี เรียนฮาร์ดได้ยัง
ยังยังยัง
ต้องเอาเรียนฮาร์ดเว้ย
ไอ้คุยมา
อ่า
อ่าเปิดกล่องอ่ะ
เราจะมาเปิดกล่องกัน
อ่า
เอ้ยมันต้องได้เว้ยรอบนี้ต้องได้มันต้องได้มันต้องได้ มันต้องได้ ได้ได้ได้เฮียเลย
<laughs>
ได้เฮียเลยเนี่ย
กูขำมาแต่ ลั่นลั่นเดี๋ยวลั่น
กล่องกล่องนี้เว้ยกล่องนี้
ตรงนี้ไม่ได้หรอก
เชื่อกูกล่องนี้กล่องนี้
สีม่วงสีม่วงสีม่วงเว้ย
ม่วงม่วงม่วงได้
ถ้า
ถ้า
อีโม
ถ้าอีโมนะ
ของ ฟาร่า
นี่คือแบบว่าเขาจะบอกว่า <laughs> กูพร้อมต่อยมึงแล้ว
<laughs> เอาไปต่อเพื่อนไปต่อ
นะ นี่กูไม่เคยได้ทองเขามาวะเนี่ย
ยังไม่ได้ทองเลยอ่ะ
มันสีอะไรกล่องนี้เว้ยมัน
ไม่ได้ทองหรอก
กล่องนี้กล่องนี้
เฮ้ย
เฮ้ยทองเว้ยเฮ้ย
ทองเว้ย เฮ้ยเอามาให้พ่อมึงเล่นอ่ะโอ้แล้วดูกูได้แต่ละตัวเฮียซินวัตต้าโอ้ โอ้ my god อะไรอ่ะ อ่ะอีกหนึ่งกล่องเพื่อน
วอมมาบอกแล้วทองต้องทองเว้ย
โอ้โหอะไรวะ
ต้องได้อีกรอบครับจริงๆไม่
ยากเพื่อนสีทองมันออกมายาก
ไม่ม่วงก็ทอง
<laughs> เกนจิ
ดอกทองเลยอะจริง
นี่ skin เหรอวะของ Victory Post
จะรีโพส
โอเคมาต่อไปเราเปิดสลับกันดีกว่าครับสลับดีไหมเออดีดีมา
สลับกล่องมาเลยเพราะเราเหลือแค่สิบแล้วนะฮะ
มากูกล่อง เราเหลือสิบกล่องแล้วครับตอนนี้ก็เปิดไปสี่สิบแล้วฮะ ผมทองไปสองนี่ทองไปหนึ่งนะครับ จะดูจะได้ทองอีกอีกกี่อันมาผมเปิด ปึ้ง มาครับของดีมาแน่นอนครับจังหวะนี้ปึ้งขึ้นมาเป็นสีม่วงครับสีม่วงมาเป็น
ดี สีม่วง Victory
อ๋อท่า Victory ปุ๊บปุ๊บ
เจ็ด เท่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เท่เท่เท่
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะอ่ะมึงเปิดบ้างอ่ะสลับกันวันนี้สลับกันบ้างไงสีม่วงมาแล้วอ่ะ สีม่วงมา
รอบนี้รอบนี้กดมันต้องมาเว้ยมันต้องมา ของนี้มาแน่นอนเราต้องตาม step เราค่อยๆกดเราหมุนไปเลยหมุนไปเลยช่างแม่ง เออ
เปิดมา
มาไม่มามันต้องมาเว้ยมาแน่นอน
เฮ้ยสีม่วงว่ะเย้เคเงิน
ม่วงมา
<laughs> นี่
ผมนี่จิตตกเลย
คนจริงเลยคนจริงมันต้องแบบ ทำท่าแบบทำท่าแบบไอ้เหี้ยตัวพามั่งชื่อแล้วมึง เออ กดผิดกูกดผิด
กดผิด
เออ มา มา
มาครับเงินสีเงินมาสามเลย
แล้วใครเขาชวนกูเนี่ย
จดโอ้ยเป็ดเลย
โอ้ย จะร้องไห้
ผมไม่คิดมากแล้วรอบนี้กดมันต้อง อึ้งกดไปเลยมันต้องได้เว้ย
เรดบาร์ด้วย
spacebar ต้องพัง
แทบพังกดเนี้ย <laughs> เหมือนกูเลยเหมือนกูเลยอะ สองนิ้วสองนิ้ว
สองสองนิ้วก็ก็ดีนะถ้า
สู้ๆนะสู้ๆให้บอกสู้ๆนะ อ่าดู spacebar ดูดู ง้อดูของดีออกมาแป้งปั้งทะลุโลกสีทองอีกแล้ว
ไอ้เย็ด
ได้เงินแต่ก็สีทองครับเพื่อนสามอันแล้วเพื่อนสามอันแล้วเพื่อน
ไอ้สีทองเงินเท่าไหร่วะอยากรู้อ่ะ
พันหนึ่งมั้งเอ้ยห้าร้อยเออโอเคท่าลิงโกด
ห้าร้อย
แม็กคี victory pose ไม่อันนี้ไม่สวย
สีชมพูแม่ง
อ๋อ
แปลกๆว่ะ รอบนี้มันต้องได้เว้ยมันต้องได้ไม่ผม
สามอันแล้วนะกูสามอันแล้วนะ
ผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้
ยากเพื่อนมันยาก
ไม่ยอมแพ้ผมกดแบบนิ่มนวลนิ่มนวลค่อยๆกดนะ
ยาก อ่านิ่มนวลนิ่มนวล
นิ่มนวลค่อยๆกด กดไปปุ๊บเหมือนเรา จับกดเด็ก
เฮ้ยม่วงม่วงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ม่วงม่วงมา
ถ้าอ๋ออีโมปะ
โมใช่ครับ
โชตูด โชตูด
อันนี้เมื่อกี้เขาหยิบมดออกจาก ออกจากไหล่ครับมดเขาไต่
อ๋อ อ๋อมดไต่อ๋อ
เออใช่แล้ว
กระจอกดูคนจริงดูดูดู
เสียใจ
ปึ้งดูของครับ ปัง ม่วงอีกแล้ว
ม่วงอีกแล้ว
อ๋อท่าอ๋อ
ทำด้วย
<laughs> ทำด้วย
เฮีย
เอ้ย
เรา เราต้องยูจินโนเคโนเคก่อนไหม
อ่ายูจินโอเคโอเค
กดแรกเลยเฮียมันต้องมาต้องมามาดิมามา
เนี่ย เอ้ยม่วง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 เงินนี่นะ
ม่วงมา ไอ้เฮียกูได้เฮียกับเงินวะ เย็ดเป็ด
สองพันแล้ว
โอ้
เดี๋ยวดูแบบนี่
ชีวิตช่างอับเฉา
กล่องนี้นี่แบบผมว่าผมเชื่อมั่นในตัวฮานโซในเกมนี้มากครับ บอกเลยว่าตอนจะกดเนี่ยเราต้องพูดเป็นท่า ulti ครับเป็นกล่องสุดท้ายของผมในวันนี้
ต้องต้องทำท่าด้วยต้องทำท่าด้วยทำท่าด้วยเออ
ทำท่าด้วย ริวจิวะเทบวงคุโร มาดูของคุโรแน่นอนมาปั้ง
คูโลคูโลคูโล
กูตายกูตายเลยสัตว์กูตาย
สุดใจ มาครับกล่องสุดท้ายของ
ตายอ่ะมึงกล่องสุดท้ายอ่ะกล่องสุดท้ายครับ
รอบนี้
กล่องคุณมาร์คครับวันนี้
เราจะไม่รีรอ
ครับ
อะไรแล้วนะฮะ
ครับ
เราต้องก่อนนะต้องไปดูไอ้พวกของเก่าก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ครับ
หนึ่งเราต้องแบ็กไปดูก่อนว่าเราเคยได้แล้วบ้าง
แบ็คไปดูด้วยนะ
ใช่ตรงไหนวะกูลืม
จำเป็นไหมวะ มันจำเป็นปะวะ
จางแม่งเปิดแม่งเลย
เฮ้ยดู
เขาเขาเรียกการรี reset ครับ
อ๋อ reset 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 ดวงใหม่
reset ใหม่ reset ดวงใหม่
อ่าดวงจะดีขึ้น
อยู่ดีขึ้นเราสุดท้ายครับ
ไม่ได้หรอกเชื่อกูดิไม่ได้หรอก
ใช่ครับกดแม่งเลยไม่สนใจเฮียเลยไม่ใช่ตังกู
เชื่อกูดิไม่ได้หรอก เหี้ยอะไรอ่ะ นะครับก็สรุปกันนะครับในวันนี้นะครับผมก็เปิดโอ้โหนิวนิวหมดเลย
นิวทุกตัว
ผมก็เปิดได้อะไรบ้างวะได้เลปเปอร์ครับอ่าเป็น skin โง่ โคตรเท่สัตว์ นี่ครับไอ้เชี่ยมาตาอ๋อสีมันม่วง
เท่
<laughs> มึงไม่น่าเป็น skin อ่ะ
มันมันเป็นสีไงมันต่างที่สีนะ
เออ อันนี้เปลี่ยนทั้งตัว แล้วก็เป็น skin legendary เฮ้ยแต่นี้สวยกว่าว่ะ
นะตังค์มึงมีพอแล้วซื้อเลย อยากได้ซื้อเลย
ไม่ไม่เฮ้ยนี่ก็เท่แล้ว เป็นนกด้วย นก เฮ้ยสวยสวยอยู่ นะครับ แล้วก็อะไร แล้วก็มายะนี่มายะไอ้ไซล่าไซล่ามายะเฮียอะไร
ใช่ล่ะ
นี่ที่เป็นเฮียเกย์โคตรน่าโคตรน่ากลัวเลย เป็นทอมที่น่า
สาวล็อกครับสาวล็อก
อ๋อมีอย่างนี้ที่นี่อะไรเนี่ย มึงอยู่รัสเซียเหรอ นะครับ แล้วก็ อะไรวะ
ได้อะไรมันวะ
รถ Roadhog ก็เป็น skin ธรรมดานะครับ
ไอ้นี่รถฮอก
ไม่ได้นี่เป็น skin นี่ครับนี่ epic นะครับ
กินม่วงธรรมดา
ไม่ได้ legendary สีม่วงนะครับ
เฮ้ยอันนึงครับผมดูใหม่นี่คือแม่งเอาโคมมาป้ายใช่ไหม
เออโคมมาปลายตกโคลน
คือ พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอครับว่า <laughs> ห้ามเป็นโคมนะ
แล้วก็ได้อะไร แล้วก็ไอ้นี่ตัวนี้ที่ได้ที่มึงเปิดได้ นี่ skin นี้
ใช่ตัว อวตารเปล่าอวตารอวตาร
เออแม่งชุดไทยมากเลย แล้วก็อะไรตัวนึงที่ผมเปิดได้
ตัวอะไรวะ ลืมผมลืมจริงๆนะเฮ้ยดีว่าดีว่าเปิดได้ไหม
ดีว่าดีว่าซ้ำเยอะ ตัวอะไรวะ
นึกแป๊บ
ช่างแม่งเรารู้ว่าผมได้ทองอ่ะ
เออ
ผมได้ทองสามอันอ่ะอ๋อเงินเงินได้เงิน
กดดูไปทุกอัน เออใช่เงินทอง
ทองอันที่สามกูได้เงินใช่กูได้เงิน นะครับ ก็
จบกันเพียง
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่นั่งดูจนจบนะฮะสำหรับใครที่นั่งดูจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ของมาค่อนข้างดี ที่ผมเปิดนะ ที่ผมเปิดได้ของดีนะไอ้เหี้ยนี่อะไรไม่รู้โคตรโคตรโลกอ่ะ
ดวง ดวงผมมันห่วยแตกนะเขาอย่างนี้แหละ
โคตรโลกอ่ะนะครับ
เรื่องของเรื่องปกติของคนดวงไม่มี
โคตรโลกอ่ะนะครับผมก็สำหรับวันนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากที่นั่งดูกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ